สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม KlassER นะครับผมวันนี้ก็จะมาดูแพ็คตำนานที่มาในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นี้นะฮะก็ เป็นแพ็คที่น่าสนใจมากครับเพราะว่า เขา ทำให้เป็นบล็อกดอนะฮะก็สามารถเปิดด้วย เงินหรือว่า จี พี นั่นเองครับ ถือว่าดีมากครับ มีคนโหดๆเยอะนะครับตำนานนะฮะ ก็มีทั้งหมด สามร้อย คนครับบอลดำ สามสิบ บอลทอง เก้าสิบ แล้วก็บอลเงินนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ให้ทุกคนสามารถไปเปิดกันได้ครับใครที่เงินเหลือๆเยอะๆสามารถไปเหมาแพ็คนี้ได้นะฮะ ส่วนแพ็คอื่นก็ ยังไม่มานะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่เปิด Player of the Week นะฮะ Euro สองพันยี่สิบ นะก็ให้ไปเปิดได้นะฮะ ส่วนผมก็เปิดไปแล้วนะ ส่วน eFootball นะฮะก็ให้ทุกคนไปเล่นนะฮะ Event Open Challenge นะฮะ นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น จี พี นะฮะเอาไปเปิด แพ็คกันรัวๆไปเลยนะฮะส่วน Match Day นะฮะก็ให้ทุกคนไปเล่น เพื่อเก็บ คะแนนนะฮะเอาบอลทอง แล้วก็บอลเงินแล้วก็ ทองรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยทอง ส่วนผมก็เลือกบาซ่าไปนะฮะ ยังไม่หลามยังไม่เข็ดนะฮะที่แพ้บาเยิร์นไป <laughs> หนักหน่วงเลยฮะ นี่ฮะก็สามารถดูรางวัลได้นะฮะ ทั้งหมดรวมที่หนึ่งร้อยทองนะฮะ ก็ให้ทุกคนไปเล่น กันได้นะฮะ ส่วน Event Mode นะฮะก็ Special Trainer นะฮะ เอาไปปั๊มเวลนักเตะกันรัวๆนะฮะยาวๆเลยฮะ ส่วน European Club Championship Challenge ก็ไปรับ ทองกันได้นะฮะบอลทองสี่ลูกนะฮะไปเปิดเล่นหนุกๆกัน ส่วนจะมีอะไรมาใหม่ผมจะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ